ห้ามตาย
นั่นไรบู
อ้าวบูไลบูไลบูไลนั่นไงนั่นไง เฮ้ยมันจะค่อยเฮ้ยเรียบร้อย เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft ในมินิเกมที่มีชื่อว่า Run Dead Hey Red Dun Hey Red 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 Run นะครับไม่ช่วยแก้หน่อยอ้วนอยู่กับอ้วนนะครับผมหรือว่าอินนั่นเองนะโอเควันนี้หูยตัวนี้มันโคตรเท่เลยนะทุกคนอาจจะไม่รู้หรอกว่าคนนี้คือใครไม่ต้องรู้ละดีแล้วไปครับผม Dead Run นี่คือห้ามตายเฮ้ยนั่นไงห้ามตายแหมเร็วๆเราต้องเร็วเราต้องเร็วไงโอ้โหผมเริ่มไม่หมดเลยครับ นี่พวกเรานี่ผมนี่เมพผมนี่เมพผมบอกเลยผมได้สุดยอดแล้วนะฮะกล้วยทอด2ถุงด่าน3ผ่านมาด่าน3ด่าน3เสียงผมอาจจะแหบๆเลยนะครับผม โอ้โห แม่งมีคนแกล้งด้วยนี่หว่าไม่ได้การละ
ก็ใช่ไงเดดรัน
อ้วนที่เท่าไหร่ละอ้วนอยู่โอ้โหโอ้โหเห็นแต่ละคนชื่อแต่ละคน ยากจังวะโอ้ยเหมือนกูอยู่ที่หนึ่งเลยเดี๋ยวเอ้านั่นแหละครับท่านผู้ชมวันที่อ้วนได้เท่าไหร่ได้เวลาเท่าไหร่ที่หนึ่งไม่มีนะครับนะตอนนี้มาเล่นกับแฟนนะฮะแต่มันไม่ค่อยพูดนะฮะเป็นคนอย่างเงี้ยนะฮะ
ไม่เอาแล้วเปลี่ยน
อะไร พี่เกมอะไรฮะปรึกษากันก่อนไหมฮะถ้าเขาเล่นไม่เป็นอย่าว่านะคนดูถ้าผมเล่นไม่เป็นอย่าว่าผมนะฮะมายังวะเขาไม่เห็นมาเลยโอเคมาละอ๋อ ไอ้นี่ที่เขาเคยเล่นเกมมอนเนี่ยเรามีเล่นหลายคนครับเขาเรียกว่า Color Run นะครับผมตื้อดือตื้อดึงตึงตื้อดึงตื้อตื้อดึง เฮ้ยคนนี้คุ้นๆนะเฮ้ยคนนี้คุ้นๆนะนายนี่คือยูทูบเบอร์ต่างชาติใช่ไหมรู้จักเราไหมเราเต่านินจา
ไม่รู้จักและไม่อยากรู้จัก
เฮ้ยคนเร็วๆดิเฮ้ย อยากเล่นแล้วเฮ้ยโอเคสีอะไรสีเนื้อสีเนื้อสีขาวสีขาว อ้วนไม่ใช่สีนั้น หลอกไม่ได้ต่อไปสีอะไรก็ได้กูเห็นใครไปกูไปด้วย
อุ้ยไปไม่ถึงบล็อกเดียว
<laughs> บล็อกเดียวจริงๆอ่ะต่อไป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 เฮ้ยเขียวอ่อนเขียวอ่อนโอเขียวเข้ม
โหไงจะตกใจแล้วหนาวะเฮ้ย
มันก็ต้องตกใจสิเฮ้ย
บลู
เฮ้ยจุ๊บ
นั่นไรบู
อ้าว เฮ้ยยังรอดอยู่เฮ้ย เอาเรื่องว่ะคนนั้นนะเอาเรื่องว่ะเฮ้ย
ไม่หรอ
อย่าลืมนะบูไลบูไลบูไลนั่นไงนั่นไง
ไม่ยอมไม่ยอมให้หยุดด้วยไม่ยอมให้หยุด
ใครบทลงโทษคือต้องเลี้ยงข้าวคนนั้น
อันนี้ไม่เอาอ่ะ
เขาตัวเองแพ้เขาจะกินสักมื้อละพันค่าขนมตัวเอง2 อาทิตย์หายหมดเลย
ไม่เอา
มา
บอกว่าไม่เอา
ไม่กล้านี่หว่า
ไม่มีตังค์เลี้ยง
มีแต่วันนั้นยังเลี้ยงเขาอยู่เลยเรายังเลี้ยงเขาอยู่เลยเลี้ยงแล้วก็เอาเงินคืนวันรุ่งขึ้นตัวเองไงเลี้ยงข้าวเขาวันรุ่งขึ้นบอกเขาว่าเอา
เอาตังค์คืนมา
ตังคืนมา bye bye see you again I come a long way I see you see เฮ้ยสีอะไรเฮ้ย เฮ้ยมันจะค่อย
เมื่อกี้ใครสไลด์ลงไป
เขาเอง รอบนี้เดี๋ยวเขาชอบจำสีฟ้าผิดอะฟ้ากับม่วงแม่งเหมือนกันมากโอ้ยสีมันเพิ่มไปเนี่ยนี่สีอะไรอะสีเทารอบนี้สี black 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 อ้วนล่วงไม่ล่วงว่ะเอาเรื่องว่ะ
วิ่งหาเพื่อนเพื่อนเราอยู่ด้วยเพื่อนตกก็ตกด้วยกัน
เรียบร้อยโคตรไกลอ่ะไปเปลี่ยนมาเริ่มต่อเริ่มใหม่วันนี้เราจะไม่ยอมแพ้อ้าวเฮ้ยมันจะมากเกินไปแล้วนะไอ้น้อง
ไหน อะไรหายเจอดิ
อะไรอะ
หายเจอดิ
หาให้เจออย่างนั้นละ
เจอดิหายเจอดิแน่จริงหายเจอเบเบเบ
สีใหญ่สีอะไรเฮ้ยเดี๋ยว
นะ
โอเคสีนี้โอเค เลย you know I see you again come on way I see you again คำร้องนี่เบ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 บูเบดูเฮ้ยพี่สีเฮ้ย ตายอีกแล้ว
ของนินจามันกากว่ะ
พนันได้ตกแน่ตกแน่ตกแน่นั่นไงเอ้ามันรอดได้ไงวะพนันรอบนี้อ้วนตกแน่นอนอ้วนตกแน่นอนไม่ตกอีกแล้วคนอื่นตกอุ้ยสายฟ้าเอ้ยมีสายฟ้าผ่าด้วยรอบนี้อ้วนตกหรือไม่ตกหรือไม่ตกหรือไม่อยู่จุดกลางเป็นสิ่งที่ดีที่สุดรอดว่ะโอ้สีใดสีหนึ่งตอนเนี้ยสีใดสีหนึ่งสีบลูบลูรอดจังวะรอดง่ายจังวะ
อะไรหรอบราวบราวบราวอยู่ไหนเพื่อนบราวบราวอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ
เอ้ย บราว เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีอะไรเอ้ยจุดใกล้ๆนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเรามาดูเฮ้ยไม่ตกได้ไงวะไอคนนี้การ์ดจอมันก็ไม่มีนะมันไม่ตกวะเฮ้ยเอ๊ะ
อะไรหรอ
จะรอดนานเกินไปแล้วนะ
อะไรผิดอะไร
ผิดอะไรไหม
อย่างนี้ไม่ได้
ที่ฉัน จะ เฮ้ย
เอ้า
เรียบร้อย วายวายวายมาเริ่มอีกรอบอีกรอบอีกรอบมารอบท้ายรอบท้ายรอบท้าย
ไม่
เอารอบท้ายมามงมาไม่อะไร
ไม่สุดท้าย
ไม่สุดท้ายอะไร
ไม่ ตัวเองอ่ะไม่จะไม่โลกสุดท้ายแต่ว่าตัวเองจะไม่ตาย
ฝันไปเถอะ
ไม่ก็อยากให้ตัวเองรอดอ่ะ
เขาเล่นโปเกมอนนี่เขาที่หนึ่งนะเว้ยตัวเองรู้
แต่คะแนนเหรอทำไมที่อย่างนี้ได้ไม่ได้
มั
มันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะ
นใหญ่เกินไป
เกี่ยวอย่า มาแถ
แบบมันใหญ่เกินไปมันอ่อนเกินไปกระจอกกระทางออกกระเดินไป
อย่ามาแถ อย่ามาแถอย่ามาแถ ตกทุกรอบอย่ามาแถตกก่อนทุกรอบอย่ามาแถอย่า
ตกก่อนตัวเองไงแต่เขาไม่ตกก่อนคนอื่นไง
คอยดูรอบนี้ตัวเองก็ตกคนแรก
ผมบอกเลยเสียงแหบ
ทำไมชื่อเขียวอ่ะ
เสียงแหบมาก
ทำไมเป็นคนชื่อเขียวอ่ะ
GM มั้งมาดูพวกเราเล่น Good luck have fun ว่าอยู่ไหนวะ เฮ้ยไอ้ผ้ารู้สึกเล่นง่ายขึ้นแต่ไม่ชิน
แบล็กกันไหนอะแบล็กแบล็ก
อ้วนล่วง ให้ล่วงได้ไงวะโอ้ยคนเหลือเยอะเกินไปแล้วคนมันเหลือเยอะมากเลยนะ
บราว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 
บาวน้ำตาลเขาจะเก่งกับตัวเองแน่นอนถ้าเขาไม่ตาย
กรีน
พิษสีชิบะมันจะ เกือบให้รอดว่ะยังรอดว่ะ อ้าวมีคนล้มไปคนหนึ่งโหสีเริ่มยากขึ้นปุ๊บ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  อ้า จบกันอย่างน้อยเราก็อยู่เยอะกว่าแต่ก่อน
เดินตกเองครับเป็นสิ่งที่ดีอะ
เราดีเหลือ4คนสุดท้ายครับแบ็คแบ็คอ้าว
ใช่เราจะรีบไปเล่นรอบอื่นไง
เห็นเหมือนกันไหมครับ
เราจะไม่ให้หยุด
ดูเธอแล้วปิดคลิปหน่อยกาวปิดคลิปเร็ว
เราทำร้ายตัวเอง
กาวปิดคลิปเร็ว เอาละครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe ครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามทวิตด้วยนะครับผม โอเคผมสำหรับวันนี้ครับต้องจากกันที่ผมสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับเฮ้ยปวดนะเฮ้ยคนนั้นนะเฮ้ยปวดนะเฮ้ยก่อกวนนะเฮ้ย ก่อกวนนะเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยชอบก่อกวนนะ
ก็วันนั้นไลน์แล้วแชทในทวิตมันเงียบก็ไปก่อกวน
อ๋อ ก่อกวนอะไรส่งอีโมฟัดอะไรเงี้ยนะ
ใครกล้าแบนอ่ะ
มันเป็นแอดมินไงแบนไม่ได้ไงโอเคผมสวัสดีครับผม
แชทมันเงียบว่ะ
โอเคครับผมบ๊ายบายครับเอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย